เลขศูนย์คือเลขแห่งการเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเลขศูนย์คือเลขมิตรบางคนตกใจกลัวเพราะฉันได้เลขศูนย์เฮ้ยท้ายบัตรประชาชนของฉันคือศูนย์คุณฟังนะคะเลขศูนย์คือเลขคือเลขการเริ่มต้นใหม่ที่ดีหรือเลขมิตรบางคนนะคะเจอเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้คุณสังเกตชีวิตตัวเองนะชีวิตคุณนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเริ่มต้นใหม่ได้บ่อยๆนะคนหมายเลขศูนย์แต่เมื่อไหร่ที่คนที่มีเลขบัตรประชาชนท้ายบัตรประชาชนเป็นเลขศูนย์คุณจะเป็นคนที่เริ่มต้นใหม่ได้ดีกว่าคนอื่นเสมอนะคะเพราะคุณสตาร์ทได้ คือจริงๆความหมายของเลขศูนย์นะคะเขาบอกเลขศูนย์เป็นมิตรกับทุกเลขไม่ว่าเลขศูนย์จะไปบวกกับเลขไหนจะเกิดเลขนั้นขึ้นนั่นแสดงว่าเลขศูนย์จะเป็นมิตรไม่ขัดแย้งเลยเลขศูนย์ไม่ขัดแย้งกับเลขเก้าเลขศูนย์ไม่ขัดแย้งกับเลขหนึ่งเลขศูนย์ไม่ขัดแย้งกับผู้ใดแต่เลขศูนย์มีข้อเสียคือขัดแย้งกับตัวเองตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะนะคะเลขศูนย์ไม่ใช่มีแต่ข้อดีนะคะเลขศูนย์คือเป็นเลขที่แบบว่าเริ่มต้นใหม่ได้คุณสามารถเริ่มต้นใหม่อะไรก็ได้อะค่ะ ได้ตลอดอะค่ะนะคะแต่อย่างที่บอกแล้วก็เป็นเลขมิตรด้วยนะจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนนี้ก็ได้ไปเริ่มต้นใหม่กับธุรกิจใหม่ก็ได้ไปเริ่มต้นใหม่กับอะไรก็ได้แบบนี้ค่ะนะไปเริ่มต้นใหม่กับสามีใหม่อะไรอย่างนี้โอ้ยไม่ใช่นะคะอ่ะจะบอกว่าเลขศูนย์คือเลขมิตรกับทุกเลขแล้วแต่ข้อเสียของเลขศูนย์นะคะเลขศูนย์จะขัดแย้งในตัวเองเลขศูนย์จะขัดแย้งกับตัวเองไม่ขัดแย้งกับใครเลยไม่ขัดแย้งกับคนนั้นคนนี้คนนู้นเหมือนคุณนะคะย่อตัวเป็นเข้าหาคนเป็นอะไรประมาณนี้นะคะแต่เลขศูนย์ค่ะจะขัดแย้งกับตัวเองสมมุติมีคนบอกอะไรคุณ จริงๆคุณก็อยากจะเชื่อนะแต่มันขัดแย้งอย่างเงี้ยค่ะเลขศูนย์จะขัดแย้งแบบนี้สมมุติคุณถูกหวยสมมุตินะคะคุณจะอย่างเงี้ยเฮ้ยใช่เหรอวะทั้งชีวิตไม่เคยถูกหวยเลยนี่มันฟุกใช่ไหมอย่างเงี้ยค่ะเพราะการถูกหวยไม่ใช่เรื่องฟุกนะคะการถูกหวยคือคุณทำบุญอะไรไปอะค่ะมันตอบแทนคุณทางไหนทางใดทางหนึ่งมันก็อาจจะมาตอบแทนแบบถูกหวยรวยเบอร์อะไรแบบนี้แต่คุณก็เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะเฮ้ยอะไรแบบเนี้ยค่ะ ฟุกหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเหมือนกับขัดแย้งอะค่ะเพราะฉะนั้นเลขศูนย์นะคะไม่ขัดแย้งกับผู้ใดเลยแต่ขัดแย้งกับตัวเองค่ะนะคุณไปสังเกตนะคุณจะเชื่ออะไรยากขัดแย้งกับตัวเองเสมอเสมออะไรที่ควรเชื่อก็ไม่เชื่ออะไรไม่ควรเชื่อก็เชื่อเพราะคุณจะขัดแย้งกับตัวเองไม่ขัดแย้งกับใครนะคะไม่สนใจอะไรยังไงแต่ว่าขัดแย้งในตัวเองแต่เป็นมิตรกับทุก เลขอ่ะโอเคค่ะจบนะคะสำหรับคนเลขศูนย์ที่มีท้ายบัตรประชาชนเป็นศูนย์แล้วยังไม่ได้ฟังโอเคนะคะก็มาเฉลยให้ฟังแล้วนะจ๊ะ